พวกเราลูกเสือสำรอง สามัคคีปรองดอง มุ่งมั่นตั้งใจ ยึดมั่นสัญญา วาจาระเบียบวินัย เพียรพยายามเข้าไว้ ใช้ความสามารถที่มี ทำตามลูกเสือรุ่นพี่ สร้างทำความดีทุกที่ทุกเวลา เคารพในกฎกติกา เทิดทูนศาสนา และพระมหากษัตริย์ไทย พวกเราลูกเสือสำรอง ร่วมใจปรองดองสร้างความดีอันยิ่งใหญ่ รักสามัคคีศักดิ์ศรีระเบียบวินัยจะต้องจดจำไว้ ทำดีที่สุด
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเสือเนตรนารีสำรอง วันนี้นะคะ วิชาลูกเสือเนตรนารีของเรา จะมาพบกับผู้กำกับแป้ง ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง กฎ คำปฏิญาณ และคติพจน์ของลูกเสือสำรองกันค่ะ คติพจน์ของลูกเสือสำรอง สำหรับคติพจน์ของลูกเสือสำรอง คือทำดีที่สุด หมายถึง การปฏิบัติหน้าที่ของตนที่มีอยู่ให้ดีที่สุด เพื่อให้ผู้รับบริการได้รับบริการที่ดีที่สุด ไม่สนใจเปรียบเทียบ หรือแข่งขันผลงานกับผู้อื่น ไม่สนใจว่าผลที่ได้รับจะเป็นชัยชนะ หรือความพ่ายแพ้ เพียงให้ผลงานเป็นตัวพิสูจน์การกระทำ ทำดีที่สุดในทุกสถานการณ์ค่ะ กฎของลูกเสือสำรอง กฎ คือ หลักเกณฑ์ที่กำหนดคุณสมบัติของลูกเสือไว้ เพื่อจะได้นำไปประพฤติ ปฏิบัติตนอยู่เสมอ และเพื่อเสริมสร้างลักษณะนิสัยที่ดี ให้สมกับการเป็นพลเมืองที่ดีของชาติ โดยกฎของลูกเสือสำรองจะมีอยู่ทั้งหมดสองข้อ คือ ข้อหนึ่ง ลูกเสือสำรองทำตามลูกเสือรุ่นพี่ ข้อ สอง ลูกเสือสำรองไม่ทำตามใจตนเอง กฎของลูกเสือสำรองมีความหมายดังต่อไปนี้ ข้อ หนึ่ง ลูกเสือสำรองทำตามลูกเสือรุ่นพี่ หมายถึง ลูกเสือรุ่นพี่ที่ได้ผ่านการฝึกอบรมวิชาลูกเสือมาก่อน ย่อมทราบถึงขนบธรรมเนียมประเพณี ระเบียบ และการปฏิบัติต่างๆของลูกเสือเป็นอย่างดี ตลอดจนวิถีทางในการบำเพ็ญประโยชน์ การปฏิบัติตนให้อยู่ในระเบียบวินัย ลูกเสือรุ่นน้องจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องดูแบบอย่างที่ดีของลูกเสือรุ่นพี่ และนำมาปฏิบัติให้เป็นแบบอย่างเดียวกันค่ะ ข้อ สอง ลูกเสือสำรองไม่ทำตามใจตนเอง หมายถึง ลูกเสือสำรองต้องรู้จักบังคับใจตนเอง มีระเบียบวินัย และไม่กระทำการใดๆ ในสิ่งที่ตนเองไม่รู้ เพราะอาจจะก่อให้เกิดผลเสียหายต่อตนเอง และกิจการลูกเสือได้ค่ะ คำปฏิญาณ คำปฏิญาณคือ คำมั่นสัญญาที่ลูกเสือให้ไว้แก่ผู้บังคับบัญชา ต่อหน้าแถวในพิธีการประจำกอง หรือพิธีการของลูกเสือ ด้วยความจริงใจ หรือความสมัครใจ การกล่าวคำปฏิญาณทุกครั้ง ลูกเสือควรตั้งใจกล่าวคำปฏิญาณด้วยความจริงใจ และต้องปฏิบัติตนตามคำปฏิญาณที่ได้กล่าวไว้ให้ได้ด้วย ซึ่งคำปฏิญาณจะมีดังนี้ค่ะ ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อ หนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อ สอง ข้าจะยึดมั่นในกฎของลูกเสือสำรอง และบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นทุกวัน คำปฏิญาณมีความหมายดังต่อไปนี้ ข้อ หนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ หมายถึง จะเคารพ ยึดมั่น และเทิดทูนไว้ซึ่งชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โดยประพฤติปฏิบัติตนตามขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมอันดีงามของไทย ปฏิบัติตามคำสั่งสอน และประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่ตนเองนับถือ รวมทั้งเทิดทูนพระมหากษัตริย์ ข้อ สอง ข้าจะยึดมั่นในกฎของลูกเสือสำรอง และบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นทุกวัน หมายถึง จะยึดมั่นในการปฏิบัติตามกฎของลูกเสือสำรอง และจะช่วยเหลือผู้อื่นตามโอกาสทุกวัน โดยจะปฏิบัติตามแบบแผน และระเบียบของลูกเสือ ลูกเสือเนตรนารีได้เรียนรู้เนื้อหาของกฎ คำปฏิญาณ และคติพจน์ของลูกเสือสำรองกันไปแล้วนะคะ งั้นเรามาลองฝึกท่องกฎและคำปฏิญาณไปพร้อมๆกันเลยค่ะกฎของลูกเสือสำรองมีสองข้อ คือ ข้อ หนึ่ง ลูกเสือสำรองทำตามลูกเสือรุ่นพี่ ข้อ สอง ลูกเสือสำรองไม่ทำตามใจตนเองคำปฏิญาณ ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อ หนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อ สอง ข้าจะยึดมั่นในกฎของลูกเสือสำรอง และบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นทุกวันสำหรับคำถามหลังเรียน เรื่อง กฎ คำปฏิญาณ และคติพจน์ของลูกเสือสำรอง จะมีอยู่ทั้งหมด เจ็ด ข้อ คือ ข้อ หนึ่ง ทำดีที่สุด เป็นคติพจน์ของลูกเสือในข้อใด กอไก่ ลูกเสือสำรอง ขอไข่ ลูกเสือสามัญ เฉลย กอไก่ ลูกเสือสำรองค่ะ ข้อสอง ทำดีที่สุด มีความหมายตรงกับข้อใด กอไก่ การปฏิบัติหน้าที่ของตนที่มีอยู่ให้ดีที่สุด ขอไข่ ทำอย่างไรก็ได้ตามใจตนเอง เฉลย กอไก่ การปฏิบัติหน้าที่ของตนที่มีอยู่ให้ดีที่สุด ข้อสาม กฎของลูกเสือมีกี่ข้อ กอไก่ หนึ่งข้อ ขอไข่ สองข้อ เฉลย ขอไข่ สองข้อค่ะ ข้อสี่ ลูกเสือสำรองไม่ทำตามใจตนเอง ตรงกับกฎข้อใด กอไก่ ข้อหนึ่ง ขอไข่ ข้อสอง เฉลย ขอไข่ ข้อสองค่ะ ข้อห้า ลูกเสือสำรองทำตามลูกเสือรุ่นพี่ เป็นคำกล่าวของกฎหรือคำปฏิญาณ กอไก่ กฎ ขอไข่ คำปฏิญาณ เฉลย กอไก่ กฎค่ะ ข้อหก ข้อใดคือความหมายของคำปฏิญาณ กอไก่ กฎข้อบังคับ ขอไข่ คำมั่นสัญญา เฉลย ขอไข่ คำมั่นสัญญา และข้อเจ็ด การกล่าวคำปฏิญาณทุกครั้ง ลูกเสือควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ กล่าวด้วยความตั้งใจและจริงใจ ขอไข่ กล่าวด้วยความไม่ตั้งใจ หรือพูดตามเพื่อน เฉลย กอไก่ กล่าวด้วยความตั้งใจและจริงใจค่ะ และในวันนี้ผู้กำกับก็มีนิทานที่เป็นข้อคิด คติสอนใจ มาให้ลูกเสือและเนตรนารีได้ลองฟังกันด้วยนะคะ ซึ่งจะมีเนื้อเรื่องอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ณ ป่าแห่งหนึ่ง มีชายหนุ่มคนหนึ่ง นำนกน้อยมาเลี้ยงไว้ในกรง เขารักและเอ็นดูมันมาก คอยดูแลมันเป็นอย่างดี ทั้งให้น้ำและอาหาร ให้มันอยู่อย่างสุขสบาย วันหนึ่ง เขาเผลอเปิดกรงทิ้งไว้ เจ้านกน้อยจึงบินหนีออกไป มันตื่นเต้นกับโลกภายนอกที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มันจึงบินท่องเที่ยวไปเรื่อยๆ ทำให้มันได้เห็นอะไรหลายๆอย่าง ต่อมาหลายวัน มันจึงบินกลับมาเข้ามาอยู่ในกรงดังเดิม เมื่อชายหนุ่มเห็น เขาดีใจเป็นอย่างมาก แต่เขาก็อดสงสัยไม่ได้ว่า ทำไมเจ้านกน้อยจึงกลับมาอยู่ในกรงดังเดิม เขาจึงตัดสินใจที่จะถามเจ้านกน้อยว่า เจ้านกน้อย เจ้าไปไหนมาตั้งหลายวัน แล้วเหตุใดเล่า เจ้าจึงกลับมาอยู่ในกรงดังเดิม เจ้านกน้อยเมื่อได้ยินคำถาม จึงตอบว่า เมื่อข้าได้ลองออกไปใช้ชีวิตข้างนอก ทำให้ข้ารู้ว่าไม่มีที่ไหนสบายเท่าที่นี่อีกแล้ว ข้าจึงบินกลับมาอยู่ที่นี่เสียดีกว่า คติสอนใจเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การใช้ชีวิตด้วยตนเองย่อมไม่สุขสบายเท่าการมีคนคอยดูแล และพบกันใหม่ในครั้งถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ